สวัสดีค่ะ แดดแรงมากเลยนะคะตอนนี้นะคะทายสิคะว่า อาจารย์อยู่ที่ไหนเอ่ย Where are we now?
We are in Japan.
<laughs> ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นนะคะ We are in Japan ค่ะ มาเดินดูสวนดอกไม้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมดอกไม้กำลังผลิบานพอดีนะคะ อากาศเนี่ยประมาณอยู่ในห้องแอร์เมืองไทยนะคะกำลังดีเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะหรือสปริงนั่นเองค่ะ ก่อนซัมเมอร์นะคะ ไปชมดอกกุหลาบที่สวน ชินจูกุการ์เด้น
Yeah.
อาจารย์อยู่แถวชินจูกุนะคะ So it's Shinjuku National Park.
Shinjuku Gyoen National Garden.
National Garden เป็นสวนดอกไม้ในย่านชินจูกุนะคะ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลินะคะ หลังจากผ่านฤดูหนาวมาหลายเดือนนะฮะ5 เดือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาเป็นช่วงหน้าหนาวที่ญี่ปุ่นนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงใบไม้ผลิก่อนเข้าสู่ฤดูร้อนค่ะ เป็นกุหลาบทั้งหมดเลยนะฮะ มีหลายพันธุ์ ซึ่งบางพันธุ์เราก็ไม่เคยเห็นที่เมืองไทยนะฮะ อันนี้สีแดงเนี่ยเมืองไทยคงจะเคยเห็นแล้วนะคะ แต่ความแตกต่างคือมันจะดอกใหญ่มาก กุหลาบเขตหนาวค่ะ ดอกจะใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแบบลายๆสีส้มก็มีนะคะ สีส้มสด ส้มสดเชียวนี่มาเป็นสีขาวนะคะ สีขาว แล้วก็เป็นสีม่วงค่ะ อันนี้สีเหลืองสวยมากสะพรั่งมากๆเลย แล้วต้นมันอ้วนนี่ต้นนี้หลายปีแล้วเนี่ย สวยมากๆเลยค่ะ ไม่ค่อยกล้าพูดดังมากนะ คนญี่ปุ่นนี่เขามีมารยาทมากคุณผู้ชมอาจารย์เคยมาเมื่อ 12 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย คือจะชอบไปยุโรปมากกว่านะฮะ ด้วยของเรื่องตึกราบ้านช่องในยุโรปนี่นะคะ ชอบเป็นพวกตึกเก่าๆ ไปชมปราสาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปยุโรป แต่ที่มาญี่ปุ่นรอบนี้คือน้องเนี่ยอยากจะมานะครับ <laughs> น้องน้องนะคะเขาชอบญี่ปุ่นน่ะเขาเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ เขาเป็นลูกครึ่งนะคะเนี่ยเป็นลูกครึ่งเกาหลีอเมริกันค่ะ เขาอยากจะมาก็เลยมา อาจารย์บอกเขาว่าเธอมาสัก2 สัปดาห์แล้วกันเนาะ ไม่พอนะต้องมาเดือนหนึ่งสรุปค่ะอาจารย์จะอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ย1 เดือนเต็มนะคะบินออกจากญี่ปุ่นวันที่31เอาวันที่30ของเดือนนี้นะคะเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ ว้าว อาจารย์พักแถวนี้เลยค่ะเดินมาไม่ไกลนะคะ แถวชินจูกุค่ะ FC ที่อยู่ ญี่ปุ่นนะคะก็ทักทายมาได้นะคะ อากาศกำลังดีเลยนะคะ ไม่หนาวมากนะคะแล้วก็ไม่ได้ร้อนนะคะเดี๋ยวช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะก็จะร้อนแล้วนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเขาเรียกว่าปลายฤดูหนาวต้นฤดูร้อนค่ะกำลังดีเลยค่ะ ปรับตัวไม่ค่อยทันเลยนะคะ อยู่เมืองไทยคือร้อนเกือบตายนะคะอาจารย์เพิ่งอยู่สยามเมื่อวานนะคะไปพาแฟนไปตัดผมที่สยามเนี่ยอยู่เมืองไทยคือร้อนร้อนเกือบตายนะคะมาที่นี่คือชิลบรรยากาศคือชิลมากเลยค่ะ อยากให้แม่มานะส่งข้อความไปถามแม่ว่าแม่ จะมาหรือเปล่าญี่ปุ่นคิดไม่ทันที่จริงน่าจะพาแม่มาตั้งแต่เมื่อวานคิดถึงแม่นะคะคุณแม่ฟังแล้วแจ้งมันมาหน่อยอยากจะมาหรือเปล่าถ้ามาเดี๋ยวจะให้ตั๋วมาโดยด่วนญี่ปุ่น <laughs> อันนี้คนเขาตื่นเต้นนะคะเพราะว่ามันเพิ่งผ่านฤดูหนาวมานะคะพอมีแดดปุ๊บเนี่ยคนก็จะมานอนอาบแดดใน park แบบนี้นะคะ ในยุโรปก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะในอเมริกาเนี่ยเซ็นทรัลพาร์คก็คนจะชอบมานอนอาบแดดนะคะถ้าเป็นเมืองไทยนะฮะมานอนตากแดดแบบนี้คือตายนะคะ <laughs> ตายคำเดียวร้อนมากเมืองไทย